สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณก็เป็นหนึ่งในผู้เล่น Rust ที่กำลังว่างแล้วก็หาคลิปดู YouTube อยู่นะ เอ่อคลิปที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนที่ชื่อว่าฟาจาย เอ่อก็กูนั่นแหละ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่น Rust เอ่อเวอร์ชั่นเก่าแบบเอ่อไอที่มันมีหมีตัวสีแดงๆอ่ะ แล้วก็หมาแล้วก็ซอมบี้อ่ะ เออเดี๋ยวจะ insert ภาพไปดูนะ ปาบปาบปาบ ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบดูโอกับเพื่อนของผมนะชื่อคุณปอนนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ให้นะ และคลิปจะกากหรือว่าเล่นได้โง่ขนาดไหนก็ไปรับชมกันได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ตื่นมาก็คือเอ่อไม่มีของไม่มีอะไรแล้วเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเลย
คุณอ้ำเกิดตรงไหนครับ
เกิด ดี แปด
บี แปด อ่ะ
ใช่ละ
บี แปด
D D
เฮ้ยใกล้กันนี่หว่า ดี แปด อยู่ ดี สิบสามนี่
ใช่แล้ว จากนั้นผมก็เดินไปเดินไปนัดเจอเพื่อนแล้วก็ระหว่างนั้นก็ฟาร์มไป ไม้ยังไม่เรียน แรกนะครับต้องฟาร์มไม้ประมาณ สามแสน สามแสนต้นนะฮะ
เป็นอะไร
เป็นคนรอ อืม
ไม่หิวอ่ะ ตัวละครหิวอ่ะคุณอ้ำ
หิวก็ไปกินดิทำไมไม่ไปหาอะไรกินนะ
อ้าวมึงเนี่ยได้กินละ มึงจะได้กินละ
หมายถึงกินข้าว
เจ็ด ห้าสิบล้านเลยเนี่ย จอดำ อีกอ่านนะครับมาแล้ว กันทำช่วยกันดัน
ไม้ผมเยอะมากนะครับตอนนี้ได้ประมาณสองล้านกว่าต้นละ
ได้อยู่ได้ได้หินมาเยอะอยู่
เฮ้ยใครนี่
ไหนไม่ใช่แล้วแหละ
อะไรมึงถือธนูวะ กระโดดดิ
เอาใช่กระโดด ใช่ปะ
ไหนวะกระโดดดิ
เนี่ยกระโดดอยู่
ไม่ใช่ละ ไม่ ทันใดนั้นเองผมก็เห็นไอ้หนุ่มพลังม้ากำลังพุ่งหน้ามาที่ผมนะ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่มีลูกธนูเลยสักลูกเลย อุ้ยโอ้โห
เอามันปะตัวตัดต้นไม้
ใครโอ้ไอสัตว์เอ้ย
ตายเหรอ
ไม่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 จังหวะนั้นเองผมก็เลยคิดที่จะทิ้งมาแล้วก็ไปบวกกับมันนะ เฮ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ้ำอยู่ดีเก้าแล้วอ้ำอยู่ไหน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันยิงธนูกูอุ้ยไอเชี่ยเอ้ย
ตายปะ
ยังยังยัง จะช่วยกูหน่อยอืมเรียบร้อย ไอ้เชี่ยไม่มีลูกธนู
แล้วกูอยู่ จี เก้า ด้วย ของเต็มตัวเลย
ไม่มันมีธนูเอง สัตว์ไม้กูหมดเลย
แต่ประเด็นคือ
กูไม่มีหินจริงไอสัตว์ที่
<laughs>
ไหนนะ นี่ไง มามามา ไอหมอนี่
อ่า แล้วเราก็เจอกันจนได้ เดี๋ยวกดนี่อ่ะ โอเค
ผมเห็นคนวิ่งอยู่หลังบ้านเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นแล้ว เห็นแล้วเหมือนกันคนหนึ่ง เนาะ
เออเจอละ
ลืม
เยี่ยม
เออ ได้โลเกตมาด้วย เฟี้ยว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 ทำได้ทำเตาเผาเลย ครับ
เออเออครับเนี่ย แพลนบ้านของเราก็คือง่ายๆเลยนะจะสร้างเป็นเออบล็อกสองคูณสองนะฮะ แล้วก็ขั้นด้วยประตูสามเหลี่ยมตรงนั้น เป็นประตูไม้
Come on bro อันนี้ลูกลูกธนูคุณนะ แล้วเอาลูกธนูคุณมีลูกธนูปกติปะให้ผม
มีมีมี
ให้ปกติดิ
เวน เดี๋ยวครับกล่องชั่วคราวก่อน
ขอลูกธนูปกติหน่อย แล้วคุณใช้กระสุนไอโบเนสเออ
How friendly is this server? Really? Ooh. <laughs> ตก
อะไรวะ
เรา
เธอช่วยกูหน่อย อืม เรียบร้อย
ให้คะแนนความ friendly ของเซิร์ฟนี้ หนึ่งเต็มสิบ
มี มีคนพิมพ์เหรอ
เออ
ใช่ใช่เหรอ ไม่ได้เปิดแชท
ก่อนจะมืดผมก็ออกไปฟาร์มธงฟาร์มถังปกตินะฮะ แล้วก็ ระหว่างกลับนั่นเองก็เกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะ หน้าบ้านเรา
เฮ้ยเฮ้ยคนคนเฮ้ย ตัวเมื่อกี้แน่เลย
มองไม่เห็นนะ
มันจะไปดักเราหน้าบ้าน นั่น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 เห็นปะ
เออ
บ้านอะ
โอเค
เฮ้ย มันมีอะไรหน้าไม้อะ
เอาปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอก่อน ไปไหนแล้ว
ไปนะ
เห็นปะ
เห็นเห็น เฮ้ยตัวนี้ไม่เห็นละ
ไหนอะ
มันอยู่ตรงกำแพงไง
โอ้ย
โอ้โห
มันมีปืน
ใช่
มันมีปืน มันคือตัวมีปืน น่าจะยิงตั้งแต่ตอนแรก What? คุณน้ำมันมีปืน
Shit เอ๊ะทำไมมันนายเข้ามาได้ไงวะ
ก็ยิงมันโดนนัดหนึ่งปุ๊บมันวิ่งหนี
เอ่อ very nice
อ้ำ จะจะสู้หรือจะถอย
สู้ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี วินาทีนั้นผมตัดสินใจที่จะสู้ต่อนะด้วยทรัพยากรทั้งหมดที่มีนะฮะผลก็คือ เอ่อ เอาไง
เอานะ ไป
นั่นเลยครับ มองไม่เห็นสุดตีนอะไรเลย
มองไม่เห็นเลยเหี้ย
กูก็มองไม่เห็น <laughs> มันมาดักหน้าบ้านแล้ว นี่มันเล่นคนเดียวหรือเปล่าวะ แล้วมันเอาปืนมา เห็นมันไม่มีเพื่อนอ่ะ ถ้าเราเอาปืนมาเราต้องตั้งตัวได้คุณน้ำ โอ้โห น่าจะยิงตั้งแต่ช็อตแรกนึกว่ามีหน้าไม้ไงช็อตแรก เลยเลือกที่จะไม่ยิง
อ่า shit การเอาชีวิตรอดในคืนแรกก็ผ่านไปนะแล้วก็รอจนเช้านะพอออกไปก็มองไม่เห็นอยู่ดี
จะเช้าละ จะเช้าละ แล้วเดี๋ยวคุณออกไปก่อนนะ ไป
ให้ตายเถอะ
มีใครหรือเปล่า
ไม่รู้
เคลียร์ เคลียร์
จากนั้นผมผมกับเพื่อนก็ฟาร์มถังฟาร์ม scrap ตั้งแต่เช้านะจนกระทั่งเจอคนร้ายคนหนึ่งนะฮะ เฮ้ยโอ้โหมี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 คนมีคนมีคน
ฝั่งไหน
วินาทีนี้ผมให้เดานะว่า ใครหัวแตกกัน
อุ้ย
หน้าไม้ด้วย
โดนโดนหัวโดนหัว
ใช่ครับ กูแตก
มียิงโดนหัว
เอาจริงนะช็อตนี้ก็คือโดนทั้งคู่อ่ะเพราะว่าเลขธนูเป็นเลขศูนย์จากเลขหนึ่งอ่ะ
เห็นละเห็นละ
มันโดนเต็มหัวเลยนะ
อ้ำในรูด
เอ้า
สรุปคือตายทั้งคู่นะฮะเพราะว่าเพื่อนเน็ตหลุด เว้ยคลิปต่อไปที่คุณจะได้รับชมก็เป็นคลิปความลับสุดยอดนะที่ผมไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเนี่ยเออเอาเป็นว่าเออเป็นคลิปเออการยิงธนูระดับขั้นสูงนะที่ถูกยอมรับว่ามีแค่ผมกับคุณปอนเท่านั้นที่ผ่านการฝึกนี้มานะฮะการยิงธนูที่แท้จริงจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ
เฮ้ยอ้ำคนข้างบนสองคนเห็นปะสามคน ข้างบนอะ
จะได้ดรอปของไหมเอ้ยสู้เลยเหรอ
เอาปะดับดับของสู้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูครับถุงอยู่
เฮ้ยไอ้อ้ำมันวิ่งมาไอ้อ้ำมันวิ่งมาอ้ำวิ่งมาก่อนเพื่อนวิ่งมานี่ก่อน
โอเคโอเคโอเค
หลังต้นไม้หลังต้นไม้นะ
ว่า อุ้ยโอ้ย
เฮ้ยโดนไอ้ตัวนี้โดนไอ้ตัวกำอ้ำเอาตัวใกล้ก่อนไอ้ตัวใกล้นี่ โอ้ย มีในนี้อีกตัวนึง อ้ำมีอุ้ยโดนวะ
ไอ้เหี้ยกูจะฝังของไอ้สัตว์แล้วโอเค
ฝั่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหโดนวะ
ฝังได้ไหมวะ
อ้ำมีลูกธนูปะ
เฮ้ยอืมแตก เชี่ย
แตกเลยเหรอ ยังดีฝั่งทัน มันเยอะมันเยอะมันเยอะจัดเลย
ฝังสองสามชิ้นเอง
แต่ฝั่งของดีไปแล้วใช่ปะ
ฝังเหล็กกับ
กูทำทำไมวะ
อยู่ยังอยู่อ่ะ
อ๋อสวยสวยสวย
อ้ำเราหาที่หลบด้วยเพื่อน
โดน
โอ้ โดนอ่ะกูยิงไม่โดนว่ะไอ้อะไรวะเนี่ย ตัวบนโดน
โอ้ยอืม มันหน้าไม้อะ
โอ้ มันหลายตัวด้วย โดน
ชุดเต็มแล้ว
โดน โอ้ตาย สามตัว
ชุดเต็ม